เหมือนจะหลับเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับ <laughs> หยอดน้ำตาเทียมไหม หยอดน้ำตาเทียมไหมอยากหยอดไหม เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้พ่อนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหยอดก่อนนอนต่างหากนะ เดี๋ยวเก็บกับข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้ เงียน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  เงียนหน้าเงียนหน้า จะหยอดแล้วนะ เอาไป
อืม
อันนี้ชอบมีขี้ไก่ โอเคเรียบร้อย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ <laughs> ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะขอบคุณค่ะ หืม
ก็กิน
ฮะ
เดี๋ยวก็กิน
เดี๋ยวว่าวางนั่นแหละเดี๋ยวมันเข้าเอง เดี๋ยวเข้าให้ จะไปแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งแป๊บนึง จะไปไหนแปรงฟันเหรอ ไปแปรงฟันแล้วเหรอ นั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ แม่รอห้อง หลับเปล่า จะเข้าห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วทานกล้วยทานอะไรเรียบร้อยนะคะ